วัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ นี่คือคณิตครูพี่เอื้องสถาบันที่สอนคณิตศาสตร์ผ่านวิธีการเรียนที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลายที่อยากเข้าหมอวิศวะแล้วก็คณะสายวิทย์ต่างๆในวันนี้นะคะ ก็นำโจทย์ตรีโกณมาให้นักเรียนฝึกทำกันนะคะ เป็นโจทย์สำหรับ ให้นักเรียนลองฝึกทำดูเองก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูพร้อมๆกันนะคะ ลองทำเองดูก่อน โอเค ทีนี้เนี่ยมาดูโจทย์กัน คือเขาให้ตัวนี้มานะ แล้วก็ถามหาว่าก้อนนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของเนี่ยเราเห็นว่าสิ่งที่ให้มามันเป็นทีต้าส่วน2ใช่ไหมเป็นมุมครึ่ง ตัวมุมครึ่งเนี่ยเรามีสูตรของเราอยู่ใช่ไหม เรามีสูตรอะไรอย่างถ้าเป็นไหนทวนไซน์ทีต้าส่วน2เท่ากับ บวกลบ root อะไรคะ1ลบ cos ทีต้าส่วน2นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไหนถ้า cos ทีต้าส่วน2เท่ากับบวกลบ root 1บวก cos ทีต้าส่วนด้วย2นะคะ แล้วก็ถ้าแทนล่ะ ก็จับมันมาหารกันอะไรนักเรียนก็มีสูตรใช่ไหมทีนี้เนี่ยถ้า cot คืออะไร cos หารด้วย sin ถูกไหมคะ cot คือ cos หารด้วย sin นะคะครูก็ใส่นะเป็น2คูณอยู่กับนะคะ root ของ1บวก cos ทีต้าส่วน1บวก cos ทีต้าส่วนด้วย2แล้วก็ส่วนด้วย root 1ลบ cos ทีต้าส่วนด้วย2นะคะนี่คือฝั่งซ้ายของเรา อันนี้ส่วนกันอยู่นะ ส่วนกันอยู่ อ่านออกใช่ไหม <laughs> อ่านส่วนกันอยู่นะคะปึ๊บ อันนี้คือฝั่งซ้ายฝั่งขวานักเรียน1บวกกับ cot ทีต้าทั้งหมดยกกำลังสองนะ อย่าลืมว่าครูขอเตือนตรงนี้นักเรียน เตือนตรงนี้ว่า มันคือทั้งหมดยกกำลังสองไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร สิ่งที่เตือนก็คือ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่เหมือนกัน ตัวนี้กับตัวนี้คนละอย่างกันนักเรียนรู้ใช่ไหม อันนี้คือตัวที่ยกกำลังสองคือ cot แต่ว่าอันเนี้ยทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ถ้าอันเนี้ยมันจะคืออะไร มันจะคืออะไร โคเซก โคเซก กำลังสอง ถูกไหม จากเอกลักษณ์ไง เอกลักษณ์นะคะ โคเซกกำลังสองลบ cot กำลังสอง เท่ากับ1นะคะ นี่คือถ้าเราย้ายข้างเนี่ยมันได้ตัวนี้เนาะจะก็คือมาจากเอกลักษณ์ของเราโคเซกกำลังสองลบ cot กำลังสองเท่ากับ1นะคะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ เพราะว่าอันเนี้ยคือทั้งหมดยกกำลังสองครูแค่เตือนว่าเนี้ย คนละตัวกัน คนละตัวกันนะ โอเคนะ โอเค ทีนี้มาดูต่อ เราก็มา งั้นตัวนี้เราแปลงเป็นไงดีอะ cot คืออะไรนะ cos ส่วนไซน์ใช่ไหมคะ cos ทีต้าส่วนด้วยไซน์ทีต้า ทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้นะคะครูก็แปลงงี้ เดี๋ยวขอขีดกั้นนิดนึง อันนี้คือโจทย์ อันนี้คือวิธีทำขีดกั้น เรียบร้อย ฝั่งซ้ายมือนะคะ2คูณอยู่กับอะไร ตัวนี้ก็จะตัดกันไปใช่ไหมคะ ตัวนี้ ตัดไปเนาะ เราก็จะเหลือรูทของ 1บวก cos ทีตานะคะ ส่วนด้วยรูทของ1ลบ cos ทีตานะคะ ฝั่งขวา ขอลบเลยนะ เราใช้เสร็จละ ฝั่งขวาก็เป็นไง1บวกกับตัวนี้ก็คูณไขว้ขึ้นไปเนาะ1บวก ก็คือเอา1คูณไซน์นะคะกลายเป็นไซน์เซตาบวกกับ มันคือ1ส่วน1นะ ก็คือ cos ทีตาคือทำส่วนให้เท่ากันนะว่าง่ายๆทำส่วนให้เท่ากัน นะคะ ก็เป็นไซน์ทีตาบวก cos ทีตาส่วนด้วยไซน์ทีตาทั้งหมดยกกำลังสอง ไม่มีปัญหานะอ่ะ ทีนี้ ลองมาดูฝั่งขวา ฝั่งขวาน่าจะไปต่อได้ ฝั่งขวาตัวเนี้ยนะคะไซน์ทีตาบวก cos ทีตาทั้งหมดกำลังสอง ก็จะต้องเป็น หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังต้องเข้าสูตรนะคะ อย่าลืม หน้ากำลังสองบวกด้วย2ไซน์ทีตา cos ทีตา บวกกับ cos กำลังสองนะคะ แล้วก็ส่วนด้วยไซน์กำลังสองนะคะ ทันไหมทันไหม อ่ะ ตัวนี้ ไซน์ทีตา ไซน์กำลังสองทีตาบวก cos กำลังสองทีตาคืออะไร1ใช่ไหมเอกลักษณ์ตรีโกณบอกว่าตัวนี้คือ1นะคะ อันนี้คือ1บวกกัน1นะ2ไซน์ทีตา cos ทีตา2 2ไซน์ทีตา cos ทีตาไซน์2ทีตานะคะ ไซน์2ทีตาอ่ะตัวนี้คือไซน์2ทีตา นะดังนั้นเนี่ยตัวข้างบนคืออะไรข้างบนคือ1บวกไซน์2ทีตาถูกไหมนะคะ1บวกกับ ไซน์2ทีตา แล้วตัวนี้ a ตัวนี้ส่วนด้วยไซน์กำลัง2ทีตานะคะ ตัวฝั่งซ้ายที่มันติดรูทใช่ไหมคะเราก็ลองสมมติว่าเราคูณด้วยรูทนะคะคูณด้วยรูททั้งบนและล่างตอนนี้เรามี2คูณกับรูท1บวก cos ทีตานะคะส่วนด้วย1รูท1ลบ cos ทีตานะคะ ครูก็เอาคูณด้วยรูทเข้าไปเหมือนกันนะคะทั้งบนและล่างก็คือคูณด้วยรูทของ1บวก cos ทีตาส่วนด้วยรูทของ1บวก cos ทีตา คูณเข้าไปแบบนี้นะคะเพิ่มเข้าไปทั้งบนและล่างอย่างนี้ พออย่างนี้ปุ๊บนักเรียนได้ยังไงข้างบนเนี่ยรูทเจอรูทใช่ไหม รูทหายกลายเป็น1บวก cos ทีตาเฉยๆใช่ไหมคะมันกลายเป็น2คูณอยู่กับ1บวก cos ทีตา ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยนะคะ1ลบ cos 1บวก cos คืออะไร หน้าลบหลังหน้าบวกหลังใช่ไหม หน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองถูกไหมคะ กลายเป็น root ของ1กำลังสองลบด้วย cos กำลังสองทีตา ถูกไหมคะ ซึ่งอันนี้คุ้นๆไหมนักเรียน1ลบ cos กำลังสองทีตา มันคือใคร มันคือไซน์กำลังสองทีตาถูกปะเพราะว่าอะไร เพราะว่าจากเอกลักษณ์ ขอเอามาทดไว้ตรงนี้ให้นะคะ ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเนี่ย เท่ากับ1ใช่ไหมคะ ย้ายข้าง1ลบ cos กำลังสองก็เท่ากับไซน์กำลังสองทีตาข้างในตัวเนี้ยคือไซน์กำลังสองทีตา นะ ข้างในคือไซน์กำลังสองแต่มันติด root อยู่ข้างนอก ใช่ไหมพอถอด root ออกมาก็เหลือแค่ไซน์ทีตาเฉยๆ ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็2บวกกับคูณ2คูณไขว้คูณไขว้คูณเข้าไป เอา2คูณเข้าไป2บวก2 cos ทีตาอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น1บวกกับ ไซน์2ทีตานะคะ อันนี้ก็คือไซน์กำลัง2ทีตาใช่ไหม ตัดไหมตัดไหมตัดไปตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ตัวหนึ่งอันนี้ตัดหายไปตัวหนึ่งเหลือไซน์ทีตาเดียวนะคะ เดี๋ยวขอลบเพื่อใช้พื้นที่ต่อนะคะ ตัวนี้นะ ลบนะ ลบนะ จากตรงนี้ปุ๊บ ลบหมดเลย ตัวนี้ปุ๊บเราก็คูณไขว้ขึ้นไปนะคะ มีไซน์ทีต้าอยู่ข้างล่างตัวนี้ คูณไขว้ขึ้นไปก็กลายเป็น2นี่2ไซน์ทีต้าใช่ไหมบวกกับ2 cos ทีต้าไซน์ทีต้าโอเคไหม2 cos ทีต้าไซน์ทีต้า เท่ากับตัวนี้ค่ะ1บวกไซน์2ทีต้านะคะ1บวกไซน์2ทีต้า โอเคไหม แล้วเป็นไงนักเรียนเห็นอะไรอีก2 cos ทีต้าไซน์ทีต้าคืออะไร คือไซน์2ทีต้าถูกปะ ตัวนี้มันคือ ไซน์2ทีต้าใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ ตัดกันไหม แสดงว่าเราเหลืออะไรละ ง่ายนิดเดียวนะคะ2ไซน์ทีต้าเท่ากับ1ถูกไหมคะ2ไซน์ทีต้าเท่ากับ1ไซน์ทีต้าเท่ากับ1ส่วน2ฉะนั้นมุมทีต้าเราคือเท่าไหร่ ที่ทำให้ไซน์มีค่าเป็น1ส่วน2ค่ะ30องศาใช่ไหมที่เป็นไปได้150เนี่ยไม่ได้เพราะว่า ทีต้ามากกว่า0แต่น้อยกว่าพายส่วน2ก็คืออยู่ในควอแดนต์1นะคะที่ต้องเป็น30องศา ดังนั้นเราก็กลับไปสิ่งที่โจทย์ถามได้เลยตอนนี้ นะคะตอนนี้เรารู้แล้วว่ามุมทีต้าเนี่ยเป็น30องศากลับไปสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ1บวกไซน์ทีต้าก็คือ1บวกไซน์30มาฉะนั้น1บวกไซน์30 องศานะคะ คูณอยู่กับ เซกกำลัง2 30 องศานะคะ ส่วนด้วย cos 2 ทีต้าก็คือ cos 60 เนาะ2คูณ30 เป็น cos 60อ่ะ ก็กลายมาเป็นไซน์30 เท่าไหร่คะ1ส่วน2นะ1บวก1ส่วน2นะคะ คูณอยู่กับ เซก30 เป็นส่วนกลับของ cos 30 cos 30 เนี่ย root 3ส่วน2อันนี้ก็ต้องเป็น2ส่วน root 3นะคะ ทั้งหมดกำลัง2 cos 60 1ส่วน2เนาะ1บวก1ส่วน2ได้3ส่วน2นะคะ2ส่วน root 3ยกกำลัง2กลายเป็น4ส่วน3นะคะ แล้วก็1ส่วน2นี้ก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็เป็น2ส่วน1เนาะอ่ะดังนั้นตัวนี้ก็ตัดกันไป3ตัดกับ3 2ตัดกับ2เหลือคำตอบสุดท้ายคือ4นะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายของเรา จบแล้ว
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.